ชาวเน็ตจับตา อั้ม พัชราภา อันฟอลโลไอจี จิน สามี หนิง ปณิตา เพื่อนรักแล้ว แม้เป็นเพื่อนและสนิทกันมานาน ชาวเน็ตจับตา อั้ม พัชราภา อันฟอลโลไอจี จิน จรินทสามี หนิง ปณิตา เพื่อนรักแล้ว จากกรณีปัญหารอไม้หันอากาศกล้าวจากบุคคลที่สามทำอดีตนางร้ายคนดัง ผู้จัดละครมากฝีมือ หนิง ปณิตา ตัดสินใจเตรียมจังหวัดจันทบุรีสถานะสามีภรรยา กับจิน จรินทสามีประกาศพร้อมที่จะหย่า เพียงแต่ยังติดปัญหาข้อตกลงในการรับผิดชอบเลี้ยงดูบุตรที่สามียังไม่มาเซ็นให้เรียบร้อยทำให้การหย่ายังค้างคาอยู่ กระทั่ง หนิง เองก็วอนขออยากให้จบเรื่องนี้ ขอให้สามีมาทำเพื่อลูก สภาวะตอนนี้ของหนิงโคตรทรมานนั้นขณะที่ในโลกโซเชียลเพื่อนๆคนบันเทิงต่างให้กำลังใจหนิง อย่างล้นหลาม โดยเพื่อนสนิทหลายคนออกมาโพสต์ให้กำลังใจและคอมเมนต์ในไอจีหนิง รวมทั้งหนิง เองก็ได้อันฟอลโลไอจีจิน สามีแล้วด้วยนั้น ล่าสุดชาวเน็ตจับตาไปยังนางเอกสาวซุปตา อั้ม พัชราภา อีกหนึ่งเพื่อนรักของหนิง แม้ไม่ได้โพสต์เคลื่อนไหวอะไรตรงๆแต่พบว่า อั้ม ได้อันฟอลโลไอจีของ จิน จรินทสามีของหนิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่จิน ยังฟอลโลไอจีอั้มอยู่ ทั้งนี้จิน กับอั้มรู้จักกันมาก่อน หนิง และสนิทเป็นเพื่อนกันมา สามสิบ ปีทำเอาชาวเน็ตโยงเป็นการบอกเป็นนัยว่า อั้มอยู่เคียงข้าง หนิง แม้จะไม่ได้เคลื่อนไหวออกสื่อตรงๆเท่านั้นเอง